ใส่กล้วยค่ะ หลังจากนั้นใส่ข้าวค่ะ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่วันนี้มาห่อข้าวต้มใบมะพร้าว เรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย วิธีแรกค่ะ คือล้างข้าวสารก่อนนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ คือคุณแม่นั่นเอง คุณแม่จะมาสอนวิธีการห่อข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ ล้างข้าวสารก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก ล้างข้าวสารให้สะอาดนะคะ เทน้ำออกค่ะ เราไปวิธีที่สองกันเลยค่ะ น้ำกะทินะคะ เทลงไปในข้าวเลยค่ะ เทให้ทั่วเลยนะคะ เทเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใบมะพร้าวนะคะ สำคัญมากๆค่ะ สำหรับการห่อข้าวต้มใบมะพร้าวค่ะ กล้วยนะคะ กล้วย นี่ค่ะ ส่วนผสมที่เราผสมไป เชือกค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาห่อให้ดูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการห่อค่ะ ดูตามคุณแม่เลยนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาห่อให้ดูนะคะ เราต้องเอาใบมะพร้าวค่ะไปตากแดดให้อ่อนก่อนนะคะ ถึงจะห่อได้ ใส่ข้าวลงไปค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เอาชัดๆเลยนะคะ ใส่กล้วยค่ะ หลังจากนั้นใส่ข้าวค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เชือกนะคะ เชือกสำคัญมากๆค่ะ ทำตามเลยนะคะ บ้านเราได้ธรรมชาติมากเลยนะคะ มีเสียงนกด้วย ได้ยินไหมคะ เสียงดังมาก หมุนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องมัดให้แน่นนะคะ เวลาต้มจะได้ไม่หลุดนะคะ ค่ะ อาซูมหน่อย โอเคค่ะ หลังจากมัดเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ สวยไหมคะ มาค่ะ มาดูกันอีกรอบนะคะ ช้าๆนะคะ ทำตามได้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปก่อน ข้าวสารนะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะ กล้วยค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ มาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เชือกเราต้องมัดให้แน่นนะคะ ถ้าเรามัดไม่แน่นนี่หลุดได้นะคะ
จุดจุดจุด
เวลาเอาไปต้ม
จุดสำคัญคือบน
จุดสำคัญค่ะเป็นจุดสำคัญเลย
บนปลายมัน แน่นแน่
โอเคค่ะ นี่เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ
อันนี้ไม่ต้องแน่นมาก
จุดปลายเป็นจุดสำคัญนะคะ เราต้องมัดให้แน่นค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็เคลียร์จุดนี้
มัดให้แน่นนะคะ ตรงนี้ จุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญค่ะ
ตัวนอกมันคลึงมันดื้อ คลึง
โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือวิธีการห่อ ห่อข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ แค่นี้ยังไม่เสร็จนะคะ วิธีนี้นะคะเรียกว่าการมัดเป็นพวงค่ะ หยิบมาเลยนะคะ หยิบมาเลยนะคะ หกอันนะคะ หมุนหมุนก่อนนะ โอเคค่ะ มัด อ้าว สวยงามค่ะ เอาไปใส่หม้อเลยไหม โอเคค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อ่า ดูอีกรอบนึง ชัดๆ ช้าๆ นะคะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามานี่หน่อย อ่า นี่นะคะ สวยไหม
เราไปต้มไอ้ไอ้เนี่ยไอ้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 เราตกพวงอันนั้น
นะคะ ใส่หม้อเลยนะคะ เราจะมัดแบบนี้จนหมดนะคะ ที่เราห่อมานะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมัดเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ เหตุผลเลยก็คือหลังจากต้มข้าวต้มสุกนะคะ เราจะได้ยกออกจากหม้อง่ายๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการต้มนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ เทน้ำค่ะ เทน้ำสะอาดลงไปนะคะ ไม่ต้องเทเต็มหม้อนะคะ เทลงไปเลยข้าวต้มใช้เวลาต้มหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะสุก ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเทเต็มหม้อนะคะ ประมาณนี้ อีกนิดนึง โอเคค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะกลับมาใหม่ค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ เราต้องใช้ฝาปิดด้วยนะคะ ปิดเลย อีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ข้าวต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า ข้าวต้มใบมะพร้าวเป็นภาษากวย หรือสวยนะคะ เรียกว่าชอมโต้ง อีกครั้งค่ะ ชอมโต้ง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์อาหารพื้นบ้าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย